ขอเจริญพรวันนี้วันพระ หลายคนก็จบหัวจบเกล้านะโยมแล้วก็ตักข้าวใส่บาตรพระ ทัพพีที่หนึ่งทัพพีที่สอง นะฮะทัพพีไม่ได้ก็ช้อนไว้ก่อนแล้วกันทัพพีที่สาม ทัพพีที่สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าแล้วแต่จะใส่ ตามความเหมาะสม ทุกครั้งที่จบหัวจบเกล้าและตักข้าวใส่บาตรพระ ก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้ พิจารณาเถอะว่าทุกครั้งที่เราตักออกไป นะอย่าไปตักบาตรด้วยความหวังว่าสิ่งที่เราทำนี้ นะเดี๋ยวจะมีผลบุญตอบแทนคืนกลับมาหาเรา ทุกครั้งที่เราคิดว่าเราทำอะไรไปแล้วเดี๋ยวมันต้องมีสิ่งหนึ่งกลับมาเนี่ยความผิดหวังก็คอยอยู่แล้ว เพราะว่าทุกอย่างไม่มีอะไรได้ดั่งใจเรามันอาจจะมีกรรมเก่ามาคั่น และการที่เราตักข้าวลงไปการที่เราทำบุญไป มันอาจจะไม่ได้ผลมา ในทันที และใจเราถ้าหากว่าไม่ได้ศึกษาคำของพระพุทธเจ้าไว้จริงๆก็อาจจะคิดไปเองว่าทำดีไม่เห็นได้ดีก็ตักบาตรตักข้าวใส่บาตรพระให้ทุกวันทำบุญทุกวันแต่ทำไมไม่เห็นได้ดีเลยมันมีกรรมเก่ามาคั่นนะเมื่อผลบุญในวันนี้ที่ทำแต่มันก็มีกรรมไม่ดีของเก่ามาคั่นก็เลยทำให้ทุกครั้งที่ตักข้าวลงไปมันก็เหมือนกับมีจังหวะในช่วงที่ข้าวยังไม่ลงถึงบาตรก็เช่นเดียวกันมันมีบางจังหวะที่บุญที่ทำวันนี้ก็อาจจะยังไม่ได้ให้ผลวันนี้ ฉะนั้นก็อย่าไปหวังว่าสิ่งนั้นจะได้มาสิ่งนี้จะได้มาขอให้ลูกได้สิ่งนั้นได้สิ่งนี้ได้สิ่งโน้นความผิดหวังคอยอยู่เต็มไปหมดเลย เพราะว่าไปตั้งความหวัง แต่พระพุทธเจ้าสอนให้ทุกครั้งที่ทำบุญด้วยอะไรก็ตามทีนั่นคือการละความรู้สึกว่ามีตัวเรา มันไม่มีข้าวของเราตั้งแต่แรกอยู่แล้ว นะแล้วก็นะเราก็ถวายไปตักบาตรไป ด้วยความรู้สึกว่ามันไม่มีเราก็จบหัวจบเกล้าข้าพเจ้าขอจบจากข้าวตรงนี้ไม่ใช่ของข้าพเจ้าแล้วอีกต่อไปจบแล้วนะครับจบแล้วนะเจ้าค่ะจบแล้วไม่ใช่ของข้าพเจ้าแล้ว ก็จบแล้ว แต่ยังไปผูกพันด้วยความรู้สึกว่าเป็นของเราเราจะได้โน่นได้นี่ได้นั่นตายแล้วเราจะไปสวรรค์นะผลบุญมันจะเยอะแยะมากมายเราจะเสวยผลบุญมหาศาล ถ้าคิดอย่างเนี้ยมันก็เตรียมความผิดหวังไว้ได้อีกผิดหวังเพราะว่า ก็ไปตั้งความหวังไว้ ฉะนั้นเราไม่รู้หรอกโยมว่ากรรมซ้อนกรรมกรรมซ้อนกรรมกรรมดีกรรมชั่วมันผสมปนเปในชีวิตเราทำดีวันนี้อาจจะมีกรรมชั่วมาแทรกทำให้ทำดีแต่ดูเหมือนได้ชั่วแต่คือทำดีก็ได้ดีนั่นแหละ แต่ก็ต้องเตรียมใจไว้อย่าสร้างความผิดหวังด้วยการไปตั้งความหวังไว้เยอะทำเพียงแค่ว่าเราปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุข ปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุขดียิ่งกว่านั้นก็คือทำด้วยความรู้สึกว่าไม่มีของเราไม่มีของเราไม่มีอะไรที่เป็นของเรา เมื่อไม่ได้หวังได้อะไรก็มักจะได้อะไรนั่นแหละโยม นะไม่อยากให้แมวมานั่งในตักเลยนั่งเพลินๆมันมาเฉยมานั่งในตักเราเฉยเลย นะแต่พอเราดึงหางมันก็ไม่มาดึงหูมันก็เดินถอยหลังดึงท้องลงก็แอนหลังโก่งหลังขึ้นดึงหลังให้โก่งขึ้นมันก็แอนท้องลงแต่พอเรานั่งเฉยๆ แมวก็มานั่งในตักเราบางอย่างที่เราทำไปด้วยความลดความรู้สึกว่ามีตัวเรามีตัวเรามีตัวเราไม่มีอะไรเป็นของเรา ทำใจให้นิ่งๆสบายๆไม่มีอะไรเป็นของเราสักอย่าง นะ ไม่โมโหเมื่อเขาไม่ได้ดังใจเราไม่รักเกินไปไม่เกลียดเกินไปไม่อะไรที่มันเกินไปทุกอย่างต้องอยู่ในเกณฑ์พอดีพอดี นะถ้าหากว่า ช่วยเขามากเกินไปเอ็นดูเขาเอ็นเราก็ขาดจริงๆนะโยม นะหรือว่า แคร์เขามากเกินไปก็ไม่ได้ ทุกอย่างต้องอยู่ในเกณฑ์พอดีพอดี ก็ขอให้เราทุกท่านตักบาตรทุกครั้งในวันพระนะช่วงนี้โควิดก็คงจะไปตักบาตรจริงๆจังๆไม่ได้สักเท่าไหร่นะก็ขอให้ พยายามสร้างบุญอะไรก็ได้ที่ทำให้ใจของเราลดความรู้สึกเห็นตัว นะเห็นแก่ตัวลงได้มากที่สุดนั่นแหละเป็นบุญใหญ่แล้ว นะหลายคนก็บอกแหมวันนี้พระโกนผมเสร็จนะศีรษะมันใช่นะ ทำไมหัวมันนักละท่านเอ้า ก็มันเรื่องของผม ผมจะขึ้นไม่ขึ้นก็เรื่องของผมแล้วคุณมายุ่งอะไรเรื่องของผมเนี่ย ขนาดผมยังไม่ยุ่งเรื่องของผมเลยถ้าวันทั้งวันผมมัวแต่ไปหายาปลูกผมมาปลูกผมแล้วผมจะมีเวลาไปนั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระไหมอะ มันจะขึ้นไม่ขึ้นมันก็เรื่องของผมแล้วคุณมายุ่งอะไรเรื่องของผมผมเองยังไม่ยุ่งเรื่องของผมของผมเลยแล้วคุณจะมายุ่งเรื่องของผม <laughs> ฉะนั้นมันก็เรื่องของผมเรื่องของมันนะเราก็ทำหน้าที่ของเราไปลดตัวลดตนลดทิฏฐิมานะของเราไป ฉะนั้นก็ขอเป็นอุทาหรณ์สอนใจเป็นธรรมะสักเล็กๆน้อยๆกับช้อนและภาชนะใส่ข้าวพร้อมด้วยบาตร ขอเจริญพรธรรมะวันพระวันนี้ อายุมั่นขวัญยืนสุขกายสบายใจด้วยกันทุกคนนะโยมนะขอให้เจริญเจริญเถิด สาธุ